โอ้โห Prada นะคะ กระเป๋าสวยมากเลย ดูดิ backpack. This backpack is nice. Yeah, you can it can go and have a a hat, yeah. Oh, for the dog? <laughs> Seriously? อ๋อ น่ารักมากเลย So then โอ้ basketball มีแบบปิกนิกนะคะ มีถ้วยปิกนิกแบบนี้ ว้าว โอ้ยรองเท้าสวยมากเลย That's really interesting. Oh wow, it's really cool. Really cool. นี่ก็รองเท้าอีกแบบหนึ่งนะจ๊ะผ้าใบตอนนี้นี่ฮิตมากนะจ๊ะเอ้ย อันนี้ก็สวยว่ะ เออ มันแบบว่ากันน้ำอ่ะ เออ นี่นะคะ
Sneakers. Oh, but no flats. Yeah, no flats. We honestly didn't even get them in for
อันนี้สวยนะเนี่ย ดูเลย
that pretty.
This one is, yeah, so pretty. ว้าวว้าวว้าวดูนี่ ดูนี่ อันนี้สวย And the black one is nice too. Roshani, this dress is cute. <laughs> Oh my god. What? <laughs> Sorry. สไตล์นี้นะคะ Oh my god. นี่อันนี้น่ารักมากเลย น่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิหืมมีข้างบนด้วยนะ สีนี้แล้วก็สีนี้
So this is not the exact same, but it's as close as it is.
As close as the color is supposed to be.
Yeah, it's a little bit lighter.
Yeah, from the phone it's kind of โอ้ชอบมันน่ารักมากดูดิ คิดว่าจะไปด้วยสีนี้ละ Right, so ready.
Okay, so you wrap it,
อือหือ
overlap.
Make sure that there's not too much pulling it through.
Mm-hmm.
And then you wrap it, bring it up, pull it through.
And just pull it through the loop and that's it.
Pull. Fluff it out, and that's it.
That's it.
Yep.
Same thing like this one. So just like,
Yep. Yep. So you would you would do one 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 at a one time, each one at a time.
but but when you so you need to start here first. Make a loop and then
Mm-hmm. And then twirl.
through and then okay.
Or you can start in the middle. You could start in the middle, twirl, do one side, twirl, do the other side.
Ah, okay.
So kind of like how I undid that,
Uh-huh.
you could start in the middle. So take the middle of the scarf, put it in the middle, start wrapping one side, do that, start wrapping the other side, and then do the other side.
Hmm. Wrap it on that side. Good. Thank you so much.
That way it's even too.
That's easy enough.
สวัสดีค่ะ อ่า วันนั้นที่ไปซื้อ Prada ค่ะ ตอนนี้ของมาแล้วนะคะ มาดูกัน นี่คือที่เขาแพ็คมานะคะ ในกล่อง แล้วก็จะมีกระดาษมาแบบนี้นะคะ Prada Milano นะคะ เหมือนคล้ายๆเขาก็แบบ มันเป็นกระดาษแบบเนี้ย ทุกคนเป็นกระดาษแบบนี้ แล้วเขาก็วางโปะหน้าไว้นะจ๊ะ ก็ประมาณนั้น แล้วข้างใน ข้างในก็จะมีอยู่สองชิ้น ชิ้นแรกเขาก็ห่อมาแบบนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ กล่องสีก็สวยแล้วก็มีโบโบ Prada น่ารักมากวันนั้นที่ไปนะคะก็ไปปิ๊งกับกระเป๋าใบหนึ่งนะคะ ที่เป็นของ Prada ที่น่ารักมาก <laughs> น่ารักมากบอกเลย เพราะว่าสีมันสวยมากกระเป๋ามันน่ารักมาก แล้วก็แบบสีสวยมากค่ะ อ่าก็จะมีสองชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้เป็นกระเป๋า ชิ้นนี้เป็นโบที่แบบว่าที่ที่ติดไอ้ตรง handle นะคะ tulle เออเขาเรียกว่า tulle อ่าแกะดูเลยเนาะอ่าแกะดูเลยนะคะ หน้ากล่องก็สวยอะ่ะ อันนี้เป็นเป็นผ้านะ เป็นผ้า เป็นผ้าแปะติดบนหน้ากล่อง แกะออกมา ก็มีอีกนะคะ มี Prada คือแบบ repeat เอยยี่ห้อนะคะ เป็นโลโก้ที่แบบสวย เป็นเป็น repeat ข้างในก็จะเป็นกระเป๋าเห็นไหมคะ น่ารักมากๆเลย ที่ได้มาจากที่ร้านนะคะ ก็มากับถุง dust bag อีกแล้วนะคะ ถุงกันฝุ่นนะคะ ก็แกะดูว่าข้างในตัวไหนมีใครจำได้บ้าง ดาดาดาคือตัวนี้นะคะ น่ารักมาก ๆ เลย โอ้เป็น Prada คือไซส์เนี่ยอยู่ที่ ก็ประมาณ ยี่สิบ ไซส์ ยี่สิบ อือหือ ยี่สิบเซนติเมตรนะคะ ความกว้างตัวนี้ก็จะอยู่ที่ เจ็ด เจ็ดเซนติเมตร เป็นกระเป๋าที่พกพาเป็น shoulder strap like ที่น่ารักมาก ๆ อีกใบหนึ่งนะคะ สีนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ เป็นสีน้ำเงิน แล้วเขาทำมามันจะมีอีกประมาณสองมีสีชมพูด้วย แต่ว่าเราว่าสีเนี้ยสวยที่สุดละข้างในนะคะ อันนี้เขาก็จะมีแบบทริลลี่ติดมาแบบนี้ ซึ่งเราคิดว่าเดี๋ยวเราดูกันนะ <laughs> ว่าอะไรอยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นตัวที่ที่สั่งมาเหมือนกันนะคะการติดติดตรงนี้เขาบอกว่าให้ติดข้างบนแล้วก็ wrap คืออาจจะว่าจะอาจจะเริ่มตรงกลาง แล้วก็วนซ้ายแล้วก็วนขวาแล้วก็ปิดแบบนี้นะคะข้างหน้าข้างหน้าจะเป็นตาโลโก้นะคะ Prada อะไหล่ทอง เพราะแพมชอบสีทองมาก ข้างหน้าก็จะเป็นซิปนะคะ เป็นซิปเปิด ข้างในก็แบบมี shoulder strap นะคะ เป็นตัวนี้นะจ๊ะก็แกะออกมาดูอ่าก็จะเป็นสายสะพายแบบนี้ คือสามารถติดได้เลยนะคะ ฮุกกับด้านซ้ายด้านขวา หรือถ้าเราไม่ต้องการเราจะถืออย่างนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะอ่าพอเสร็จแล้วข้างใน อุ้ย roomy มาก กว้างขวางใหญ่โตโอโถงมากเลยนะคะ ดูสิคะ แล้วก็มี little pocket อยู่ตรงนี้ ซึ่งก็จะมีตัว certificate นะ อยู่ตรงนี้ ปกติเราจะเก็บเอาไว้ <laughs> เราจะชอบเก็บไว้ในนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยก็มันใส่ของได้เยอะ ดูสิ อ่า เสร็จแล้วข้างหลังมันจะมีซิปอีกอันหนึ่งดูซิว่าเอาไว้ทำอะไร ก็ข้างหลังตรงเนี้ยซิปมันจะไม่เปิดยาวนะ แต่ว่าอย่างข้างหน้าเนี่ย มันเปิดลงมาถึงข้างล่างเลยเห็นปะ แล้วก็สามารถอ้าได้แบบนี้นะคะ ก็จะมีไอตัวตรงขวาตรงเนี้ยเพื่อเพื่อว่าสามารถ extend ได้ แต่ด้านด้านหลังด้านหลังซิปตรงเนี้ยก็สามารถใส่ของได้เหมือนกันในนี้ก็จะมีเหมือนเหมือนเดิม <laughs> ข้างหลังก็จะมีช่องช่องแบบนี้เอาไว้ใส่ของได้เหมือนกัน คือคือแบบว่าใส่ของได้ซ้ายขวานะคะ แบบนี้แบบนี้อ่าก็ใส่ของได้ อ่าฮะ เป็นแบบนี้นะคะ ก็ มีไอตัวเทลลี่เนี่ยพันมาแล้ว เขาพันมาให้แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นตัวเดียวกันกับที่เจอที่ร้านเลย เพราะว่าวันนั้นเนี่ยเป็น อ่ะนี่ใบนี้เป็นใบสุดท้ายนะของที่ร้านเขาบอกว่าโอ้ยหาไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าสั่งก็จะจะเป็นอีกสีหนึ่งซึ่งเราเราอยากได้สีนี้เราก็เลยเอาตัวนี้มาเลย แล้วก็บอกว่าเอ้ยอยู่พันมาให้เลยนะ อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวมาดูว่าถ้าไม่พันอ่ะข้างในมันก็จะเป็นเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวดูนะ จากที่ร่ำเรียนมานะคะ <laughs> เขาก็ สอนมาประมาณแบบว่า พันๆแล้วก็ อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวดูนะ ถ้าไม่มีพันแล้วมันจะสวยไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ เอ่อถ้าไม่มีผ้าพัน มันก็จะเป็นสายแบบนี้นะคะ เราว่าพันสวยกว่าว่ะ <laughs> เราว่าถ้าถ้ามีตัวพันอะจะสวยกว่า อือหือ ก็อันนี้คือมาครึ่งหนึ่งละอย่างอย่างที่เขาบอกคือแบบว่าถ้าเริ่มจากตรงกลางเนี่ย เราพันไปด้านนี้เสร็จละ เหลือข้างนี้เขาก็จะแบบ ก็ให้เราพันนะจ๊ะ พัน พันไป พันไปเรื่อยๆแบบนี้อ่ะ พันแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พอถึงจุดสุดท้ายท้ายสุดก็เราก็จะทำช่องแบบนี้นะคะทำทำช่องไว้ และไอตัวเนี้ยมันก็จะสอดกลับมา ผ่านช่องตรงนี้ แล้วก็ดึงจบเลยจ้ะ นะ ก็ได้อะไรแบบสวยงามแบบนี้นะคะ โอ้ สวยน่ารักปะน่ารักเนาะน่ารัก แล้วก็ อ่า ไอการที่ทำฮุกข้างล่างเนี่ย เนี่ย แล้วก็มีไอตัวนี้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าอยากห้อยอะไร เป็นไอกระเป๋าเล็กๆ ก็สามารถห้อยได้นะคะ ห้อยพวงกุญแจห้อยห้อยอะไรตรงเนี้ยห้อยได้ เขาก็เอามา attach กับตัวห่วงข้างๆ นี่ห่วงข้างๆ attach เข้าไปเลย นะ แล้วก็มาจบที่ห่วงข้างหลัง ห่วงด้านนี้ ก็ เข้าไปเลย ได้ยาวมาก อือหือสะพายข้างได้สวยงาม สบายค่ะ น่ารัก เพราะว่าใส่ของได้เยอะมาก บอกเลยว่ารุ่นนี้นี่คือ หนังก็หอม แต่หอมจะมันจะหอมไปอีกแบบหนึ่งนะเราว่า อืม แล้วก็ผิวสัมผัสก็จะเป็นแบบเป็น matte matte แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นสีน้ำเงิน สวยงามค่ะ ชอบมากคือ อ่ะเรามาดูกันว่าไอ้ตัวเล็กเนี่ยคืออะไร <laughs> จำได้ว่ามันคือ นี่คือที่เราสั่งไปแล้วนะ แต่ว่าไอ้ไอ้ตัวนี้มันคืออะไรวะ เดี๋ยวดูนะคะ จะแกะมาดู อ่า โอ้โอมีของอยู่ข้างในไหมเอ่ย ไม่มีแล้ว อ่า เพราะฉะนั้นกล่องนี้นะคะ เป็นกล่องสำหรับทิวลี่ตรงนี้ อือหือ ก็ ก็น่ารักเนาะ ยัง ยังแบบยังมีการผูกโบห่อห่อกล่องมาให้อีกอะไรเงี้ย ก็ ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ สีนี้ก็สวยค่ะ เราชอบ คือ Prada เขาก็ผลิตภัณฑ์คือแพ็กเกจเขาเนี่ย เขาก็ทำสวยงามนะ เราว่า เราว่าพวกแบบ luxury brand พวกเนี้ย สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือ การออกแบบ แพ็กเกจแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเขาที่อยู่ข้างในแน่นอนมันต้องมีคุณภาพอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าไอ้ตัวแพ็กเกจเนี่ยก็สำคัญนะคะ เพราะว่ามันจะโชว์ว่าพวกคุณเนี่ยใส่ใจกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ได้มากน้อยแค่ไหนนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์เขาละ Prada เพราะว่าเขาจะชอบเป็น silk เป็นแบรนด์เป็น label แบบนี้นะคะ ก็ก็ดีที่เออมันก็จะมีความกิมมิกนิดนึงตรงที่แทนที่เขาจะปริ้นมาเป็นเป็นพริ้นแต่เขาก็ ใช้ ผ้ามาแปะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันก็จะแต่ละแต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาก็จะมีความกิ๊บเก๋ กิมมิคของเขาเนาะ น่ารักค่ะ วันนี้ก็ จบละ เพราะว่า ไอตัวเนี้ยเราไปเลือกที่ร้านมาแล้ว <laughs> ก็ condition เดียวกันนะคะ เลือกมาเลือกจากที่ร้าน แต่ว่าเราให้เขาส่งมาที่บ้านเรา เพราะว่า ที่บ้านเนี่ยไม่มี tax นะคะ แต่ละรัฐที่ที่อเมริกาเนี่ยมันก็ มี tax ที่ราคา rate ที่ต่างกัน แต่ว่าที่โอเรกอนเนี่ยเขาไม่มี sales tax เพราะฉะนั้น อะไรก็ตามที่ส่งมาที่ address ที่อยู่ที่โอเรกอนเนี่ยก็จะไม่เสีย tax ค่ะ อ่า อย่างอ่าอันนี้เราก็จ่ายเหมือนกัน สามสิบห้า เหรียญนะคะ สามสิบห้า เหรียญสำหรับค่าส่งค่ะ โอเค วันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย